ต่อมาคุณ0015ทำไมพระพุทธองค์จึงให้ความสำคัญกับการปฏิสันถารมาก ถึงกับกำหนดให้การเคารพยำเกรงในปฏิสันถารอยู่ในหมวดธรรมเดียวกันกับการเคารพยำเกรงในพระพุทธเจ้าครับ การปฏิสันถารนี่แหละเป็นการสื่อบอกให้รู้ว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาหนีหลบใครเหมือนศาสนาเชน เหมือนศาสนาเข้าป่าหนีผู้หนีคนไม่ใช่ ศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสกล่าวถึงขั้นนั้น การปฏิสันถารนี้เทียบเท่ากันเลยกับว่าการเคารพยำเกรงการปฏิสันถารเท่ากันจงเคารพพระพุทธเจ้า เท่ากันเลย สำคัญยิ่ง อาตมานี่เป็นคน ไม่ดีเลยไม่เก่งในการปฏิสันถารเลยเทียบกับท่านพ่อพุทธ เทียบกับท่านจันทร์นี่คนละด้านเลย อาตมานี่เป็นคนแย่มากเลย ในเรื่องของปฏิสันถารถ้าอาตมาปฏิสันถารเก่งกว่านี้อีกสักจิตเดียวไม่ต้องมากอ่ะ จะดีมากเลย แต่มันก็สุดวิสัยเพราะว่ามันเป็นวิสัยไปแล้วไม่ใช่นิสัยเท่านั้น มันก็ได้ประมาณนี้ก็รู้เป็นข้อบกพร่องของอาตมา นั่นเป็นข้อบกพร่อง ปฏิสันถารน้อย แต่ก็นั่นแหละ ก็แก้ตัว ว่า ขนาดไม่ปฏิสันถารเนี่ยยังมีผู้ที่จะต้องสอนไม่ใช่น้อยแล้วไปปฏิสันถารอีกแล้วอาตมาลูกค้าเยอะขึ้นอีก มันจะไหวแล้วป่านนี้คงตายแล้วล่ะ ก็เอาแต่พอตัว นะเอาแต่พอตัวไปงี้นี่ก็จะว่าเรียกว่าแก้ตัวก็ได้ นะ
จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร